นี่รถไถ Hinomoto E ยี่ห้า
นี่หก อันนี้ยี่หกแรง
ยี่หกอ๋อยี่หกแรง อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ยสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี ของตาดวนนะฮะตาดวนแกใช้มานานแล้วเนี่ยตาดวนเนี่ย ยกคงยกเครื่องได้ ปัญหาเจออะไรบ้างครับตาดวน เครื่อง Hinomoto เนี่ยเจออะไรบ้าง
ไม่เจออะไรแล้ว
เจออะไร ใช้ง่ายนะครับ
ไม่ไม่ไม่ใครไม่ไม่ใครมีปัญหาหรอก
อืมยกคลัตช์เนาะ ยกคลัตช์เปลี่ยนลูกสูบนิดหน่อยเนาะ น่าจะสามสิบปีแล้วเนาะเนี่ยเนาะ
สามสิบปีอะ
สามสิบปี เป็นใช้หยอด ข้าวโพด นะครับแถวอำเภอพัฒนานิคม นี้ก็ติดข้างหลังยก ฟืนไปเผาถ่าน ราคากี่บาทตอนนี้ราคากี่บาท อืมตะดวน
อะไร
ราคากี่บาท เนี่ยถ้าเขาซื้อขายกันเนี่ยราคากี่บาท
รถอ่ะ
เออ
มันไม่แน่แล้วแต่สภาพ
ตอนนี้สภาพเนี้ยกี่บาทเนี่ยสภาพเนี่ย
สภาพนี้อยู่ในเกณฑ์ห้าหกหมื่น
ห้าหกหมื่นถูกกว่ามอไซค์ครับ ถ้าใครจะหารถไว้ใช้ห้าหกหมื่นนะครับแนะนำ Hinomoto นะครับ สำหรับ
ถ้าดีหน่อยก็แสน
สภาพ
ว่ากันเป็นแสนน่ะ
สภาพปิ๊งปิ๊งกระแสน อันนี้จะไม่เหมือนคูโบต้าคูโบต้าจะขับสี่อันนี้เป็นขับสอง นี่ไม่เหมาะทำนาเนาะ ไม่เหมาะทำนามีกี่เกียร์ สี่เกียร์
มีสี่เกียร์
สี่เกียร์สี่เกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง นี่
เกียร์สามเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่
อืม
ห้าเกียร์
นี่ก็ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นี่ เนี่ยสามสิบปียังทนได้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นี่ของแท้มาจากญี่ปุ่นนะครับเนี่ย ของญี่ปุ่นแท้แท้
อันนี้มาใหม่จริงๆ
ของแท้ เจ็ดแปดหมื่นได้ครับตัวนี้เจ็ดแปดหมื่นยี่ห้าแรง ไถเล็กๆได้ ไถใหญ่ๆไม่ได้ ลากกระบะเทรลเลอร์ได้ใช้ในสวนได้ นี่ครับ ดีกว่าคูบาต้ายังไงดีกว่าคูบาต้ายังไง เบากว่าไหมทนกว่าไหม
ฮะ
ทนกว่าคูบาต้ารุ่นเก่าไหม
ถ้ารุ่นรุ่นเดียวรุ่นเก่าๆแล้วสู้ไอ้ยามาไอ้สู้ไอ้ไอ้ Hinomoto ไม่ได้
Hinomoto ไม่ได้เนาะถ้ารุ่นเก่าๆด้วยกันนะ
เก่าๆด้วยกันสู้ Hinomoto ไม่ได้
เพราะว่า Hinomoto ทน
เออแต่รุ่นใหม่นี่ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
เพราะว่ามันกำลังออกมาใหม่ๆไอ้ Hinomoto อ่ะ
อ๋อ นี่ครับ รถสำหรับใช้ในไร่ทั่วไปงานเล็กๆนะครับถ้าไถระเบิดดินไถผานสามก็ต้องใช้รถทั่วไปเป็นฟอร์ดเนาะ นิวฮอลแลนด์ ใช้รถใหญ่แต่รถทั่วไปในงาน ไร่ทั่วไปนะครับ แค่นี้ได้ครับน้ำมันเยิ้มยัง เคลื่อนไหวอ่ายังใช้ได้นะครับก็ปะเก็นไม่แพงครับผมไปซื้อมานะครับ ร้อยห้าสิบบาทปะเก็นท่องเครื่องเท่าไหร่นี้สามอันนะครับ อะไรมีเยอะแยะนะครับ
ไหลเยอะไป
อ่าครับ นี่นะครับนี่ของตาดวนผู้ใช้ที่แท้จริงนะครับ เอามาให้ทุกคนชมสำหรับ รถไถมือสอง สำหรับงานไร่ทั่วไปแต่ไม่เหมาะกับการทำนานะครับ
ทำนาทำไร่
ครับทำนานี่ไปวิ่งเป็น โคลนเยอะไม่ได้นะครับตัวนี้ ทำนาอ่า เหมาะกับทำไร่ทำนาก็ใช้คูโบต้านะครับแต่ถ้ามือสองมีไม่มีใครกินลงครับสำหรับ Hinomoto จบแค่นี้ครับ